สนับสนุนโดยโอวัลติน Essential Damage Care
คอยดูนะ วันนี้จะลากไอ้หงไปกินเหล้าพวกเราให้ได้
ก็ลองดูแต่หลังมันจากที่มันแต่งงานเนี่ยนะมันไม่ค่อยสุงสิงพวกเราเลยวะ
นี่แหละเจ็บเมีย
เมียผีเนี่ยนะ
สนใจ สงสัยหงชอบของแปลก
มันไม่แปลกธรรมดาเลยมันไม่ธรรมดาแล้วนะ
เฮ้ยหงแหมจะรีบไปไหนวะ ติดเมียหลังๆนี่ไม่ไปกินเหล้าพวกกูเลยนะ
เออ
ขอวันนี้วันนึง
ไปดิ
เย็นนี้ข้าไม่ว่างว่ะ ถ้าพวกเองอยากกิน ไปกินบ้านข้า
มันค่ะหิวไหม
กูอิ่ม
หิวเลยนะ
กูอิ่มเลย
เออ
ไปไหนก็ดีนะ
ไป มา ดูหน้าตามึงเหมือนไม่ค่อยได้นอนนะตามช้ำๆอ่ะ
จะได้รู้ว่าเป็นไงเฮ้ยมันจะเอาหนอนเน่าคุกกับใบไม้ให้เรากินมาวะ
เออคือ
มึงต้องไปลองแล้วอย่างเงี้ย
คือมึงดูหนังมากไปปะ
พวกเองตามสบายนะ อาหลิงเตรียมกับข้าวให้พวกเองแล้ว
ไม่กินด้วยกันเหรอ
ไม่ถ้าอยากเจออาหลิงตามข้าไปชั้นบน
แล้วถ้าไม่อยากเจอ
ต้องอยากเจอสิ
เอาอะไรไง มึงมีรับลมคมในด้วย แปลกไปเยอะเลยนะ เอ้ยว่าแต่ว่า อาหารนี้ผีหลิงทำจริงเหรอ
กูว่าใช่ว่ะ
ใจเย็นๆนะเหมือนนะ
โอ๊ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเนี่ย ไหนบอกจะแต่งงานกับผีแล้วหลอกแค่3 เดือนนี่มันก็ปาไป5 เดือนแล้วนะ ไอ้ผีอะไรอีกบ้าเสี้ยนหนามความรัก
ใจเย็นอดทนหน่อยนะเหมยนะเดี๋ยวซินแสนะก็หาวิธีแก้เคล็ดนะช่วยได้ค่ะ
แก้คงแก้เคล็ดเลยเหรอซินแสรัตบอกว่าถ้าบุ่มบ่ามไอ้หงจะซวยเพราะวิญญาณผีอหลิงยังผูกพันกับหงมาก ต้องรอไปก่อน
ใช่สิวิญญาณอะผูกพันกับพงมากมากมากจนเสียสติไปแล้วสิวันๆกบเมียผีอยู่แต่ในห้อง ฉันเนี่ยว่าที่เมียมันนะ
งั้นเอางี้ ฉันมีวิธี จัดการมันคืนนี้เลย เพราะคืนนี้อาหงมันมีกินเลี้ยงกับลูกค้ากลับบ้านดึก
วิธีอะไรอะ
เหมือนก็ไปไล่มันเองเลยไง ให้มันรู้ไปดิว่าถ้าว่าที่เมียตัวจริงไปไล่อะเมียผีมันจะไม่ไป
โอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่องเก่งที่สุดเลยหมูหมาไงที่จะไปไล่เนี่ยผีนะเว้ย
มึงก็บัดสมชื่อไปได้ บอกว่าได้ก็ได้ดิวะ กูมีแผนเว้ย <laughs> ระวังตัวนะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
มาถึงนี่แล้ว
ดูแลตัวเองด้วยนะ ปล่อยน้องมาคนเดียวได้ไงวะ
อาหลิง นี่เหมยนะ คู่หมั้นตัวจริงของฮงอะ ไหนเธอบอกว่าจะเอาฮงไปแค่3 เดือนไง ตอนเนี้ย มันถึงเวลาของฉันแล้ว ถ้ามาทวงฉันคืนอะได้ยินไหม
ฉันมียันวิเศษจากใต้ซือมือปราบผีขั้นเทพรับรองปราบผีได้ทุกชนิดเหมยเอายันเนี้ยไปแปะไว้ที่หัวผีแค่นั้นจบ เหมยเป็นว่าที่เจ้าสาวตัวจริงคืนนี้ไปจัดการไล่เมียผีของไอ้ฮงมันเลยแค่แปะยันไว้ที่หุ่นผีอาหลิงมันก็ไปผุดไปเกิดแล้ว คืนนี้ลุยเลยเหมย
ใครอะฮงเหรอ
เหมย เหมย ไอ้ป๊อต มึงดูแลเหมยนะทางนี้กูจัดการ เขียนนักใช่ไหมผีหลิง
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยเอาจริงนะเฮ้ย เหมย เหมย เหมย